ผู้นี้เราถามเนาะว่าเฮียนบทจบเห็ดได้บ่อคำว่าเฮียนบทจบเห็ดได้บ่เนี่เห็ดหยางแดเห็ดออนไลน์วะไขยออนไลน์วะหรือว่ายิงแอดวะหรือว่าเห็ดหยางถึงแม้จะเห็ดหยางก็ตามแต่เนาะเดี๋ยวตุ๊กตาจะมารวบยอดทีเดียวเนาะการเเฮียนบทจบนี่นะ มันบ่ได้เป็นข้อที่มาจํากัดทว่าเขาจะเหตดสิ่งนั้นบ่ได้เขาจะเห็ดสิ่งนี้นบ่ได้แต่ตุกตาบ่ปฏิเสธนะว่าการที่เฮาเฮียนจบแล้วมันจะบ่มีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการลงมือเหตุมันมีอุปสรรคจะเพราะว่าแน่นอน,อนคนที่เรียนจบมาปริญญอกปริญญามาลินคอมเป็นอันภาษาอังกฤษป่อขาเจ้ามีข้อได้เปรียบก,กว่าเขาอยู่แล้วที่เฮาเรียนจบ ทีน่นี่ถ้าเฮาจะมาบอกว่าถ้าเฮียนบจบแล้วเขาจะเหบุได้นี่มันบ่ถูกตองมันบ่แมนซึ่งตุ๊กตาขอคอนเฟิร์มยืนยันนอนยันกับตรงนี้ไว้ว่าเจ้าเ็ียนจบเจ้าก็สามารถเหตุได้หลายๆอย่างที่เจ้าอยากเห็ุบ่เจ้าจะเห็นอ well. so ย่างออนไลน์หวายิงแอดวาหรือว่าเจ้าจะเห็นธุรกิจอย่างเจ้าก็เห็นได้แต่สิ่งที่เจ้าต้องมีอยู่ในโต่เจ้าเจ้าต้องหู้ก่อนว่าอ่ามือนี้พื้นฐานของเจ้าเจ้าเรียนบจบมันบ่สิ่งที่เจ้าบ่มีคือบ่มีความหู้มันบ่ ในมหาลาัยเจ้ากับบุมีนอกห้วมหาลัยเจ้ากับบุมีเจ้าก็ต้องเหียนหูตุ๊กตาบอกเลยนะว่าออนไลน์น well ี่นะบอกว่าเจ้าจะจบด็อกเตอร์มาเจ้าจะจบปอซีมาเจ้าจะจบปอหนึ่งมาเจ้าก็จะมาเริ่มหนึ่งคือกันนี่คือข้อดียของออนไลน์เว้ยถ้าเจ้าว่าถามตุ๊กตาว่าเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับยิงแอดเกี่ยวกับอีกอย่างนี้นะนี่คือข้อดียของออนไลน์เพราะว่ามันคือธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งอีกโลกโลกหนึ่งของข้างนอกเจ้าจะจบอย่างมามันเริ่มหนึ่งอยู่ในออนไลน์คือกันมึด ฉะนั้นแล้วการที่เจ้าบอกว่าเจ้าเฮียนจบมาหรือเจ้าเฮียนบทจบมาเริ่มหนึ่งคือการการที่เจ้าเริ่มหนึ่งในออนไลน์แน่นอนเจ้าบอกว่าเจ้าบบมีพื้นฐานเรื่องคอมบบเป็นภาษาอังกฤษบอกหนังสือเจ้าบบค่อยได้สมุดเนะาะบบคอยได้บ่คอยเก่งบบสูงอ่ะมันต้องขยิงบบเก่งมันต้องขยันถ้ามือนี้เจ้าสู้สยางฮึดสยางเจ้าแบบบบได้คอยกะสิพัฒนาบ่าได้คอยกระสิถามผู้นั้นผู้นี้คอยกะสิเฮียนห่วกรสิลงมือเหด เจ้าไปรอดแนนอนเจ้าเพเผอนะเจ้าสําเร็จกว่าคนที่เฮียนจบมาโดยซ้ําตุกตานี่นะเป็นหลักฐานของคนที่เฮียนว่จบแล้วตุกตาสามารถเหตุใดตุกต่าเฮียนจบมสองตุกตาเว้าเรื่องนี้ผป็เลยๆิปดละมังเรื่องคําว่าตุกตาเฮียนจบมสองนี่และนี่คือหลักฐานที่เจ้าเห็นว่าขนาดตุกตาเฮียนจบมสองอะแล้วถ้าเจ้าเฮียนจบมสามเดจเจ้าเฮียนจบมหกเดจเจ้าเฮียนจบปริญญาเดจเจ้าแหงเก่งกว่าตุกตาในมือแรกที่ตุกตาเหตุด้วยซ้ําถึงบอกฉะนั้นแล้วหะนะ ตักตาตอบตรงนี้เลยนะเต็มปากเต็มคำว่าเฮียนบทจบก็สาม,มารถที่จะเห็ดได้บว่าเจ้าจะเห็ดหยังออนไลน์หว่าหรือเจ้าจะขายหยังหรือเจ้าจะยิงแอดหว่าเจ้าเห็ดได้ แต่เจ้าต้องมีความมานะอดทนและการเรียนหู้กันฝึกฝนตัวเองฆ่าโลกที่มันเป็นคําว่าโลกที่ผัดวันประกันพรุ่งโลคคนจนโลกต่างเนี่ยเป็นโลกที่ขี่ขั้นนี่นะเจ้าต้องข่ามันให้ได้เจ้าจึงจะสามารถผ่านพ้นสิ่งต่างๆได้และเจ้าจึงจะสามารถประสบผลสําเร็จในชีวิตของเจ้าใดเนาะตุกต่าหวังว่าการตอบคําถามของทุกตามือนี้จะตรงประเด็นละกัจะ เคียเนาะถ้าผ่ายที่มีคําถามอย่างก็สามารถชิมคําถามไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวตุกตาจะไม่เหดคลิปกันตอบคําถามแบบนี้อีกเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดี